อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคม หกเจ็ด มีเงินเข้าบัญชี หก รายการ มียอดเงินจำนวนเท่าไหร่นั้นติดตามในคลิปนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด เป็นวงเงินสิทธิที่ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน โดยประกอบด้วย บขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกเจ็ด โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท ที่ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิ์กลุ่มตกหล่นรอบอุทธรณ์และผู้ผ่านสิทธิ์รอบอุทธรณ์รอบสองเพิ่มเติม